ผู้ว่าศรีสะเกษ เสงกองเปิดงานพริก หอมแดง กระเทียม และของดีอำเภอกันทรารมย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์ สุขสมนิตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานเสงกองเปิดงานพริก หอมแดง กระเทียม และของดีอำเภอกันทรารมย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายนพนันท์ บุญคล้าย นายอำเภอกันทรารมย์ นำหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา หน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้านและประชาชน ร่วมในพิธีเปิดเป็นจำนวนมาก ภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วย การออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อป สินค้าทางการเกษตร การจัดนิทรรศการศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การเกษตรนวัตกรรม การจัดนิทรรศการท่องเที่ยว ศึกษาดูงานและของดีกันทรารมย์ การแสดงพ่อพันธุ์โคกระบือ และการแสดงไก่พื้นเมืองสวยงาม การประกวดการแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น การประกวดขบวนแห่ของดี ประจำตำบลและขบวนนางรำ การแข่งขัน แส่ว ผ้าเบญจสี การประกวดร้องเพลงประกอบหางเครื่องท้องถิ่น ท้องที่สามัคคี การประกวดและเดินแบบผ้าไทยใส่ให้สนุก การประกวดการจัดสวน จัดสวนผักในภาชนะ การประกวดสาวงามบ้านนา นุ่งผ้าไทยพื้นเมือง การประกวดผลผลิตทางการเกษตร การประกวดแข่งขัน ส้มตำลีลาและกองเชียร์ การประกวดแอโรบิกเพื่อสุขภาพ การแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อ การแข่งขันกีฬาเปตอง การแสดงวงดนตรีของหน่วยงานสถานศึกษา หน่วยงานราชการด้วย ทั้งนี้เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์การเกษตร ผลิตภัณฑ์ชุมชน การกระตุ้นเศรษฐกิจ และส่งเสริมการท่องเที่ยว เพื่อเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาล ในการส่งเสริมการท่องเที่ยว และสอดคล้องกับแผนพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ การส่งเสริมขีดความสามารถ ในการท่องเที่ยว และกีฬาสู่ความเป็นเลิศ โดยจังหวัดศรีสะเกษได้บูรณาการการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน ดำเนินการส่งเสริมและพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว การส่งเสริมการพัฒนาบุคลากร ภาคการท่องเที่ยว การพัฒนาสินค้าและชุมชนโอท็อป การพัฒนาการตลาดประชาสัมพันธ์ และกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวต่อไป นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน บุญทันทุศิวรรณ ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน